กับพี่กัสจางนะครับคุณชัยยศจิวางกูลจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนั่นเองครับสวัสดีครับพี่กัสจังครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่เรามาพูดคุยกันต่อนะฮะหลังจากที่พูดคุยกันไปในช่วงกลางวันนะฮะทีนี้เนี่ย
ครับผม
เซนิเมนต์โดยรวมของตลาดเนี่ยถือว่า ก็ยังเหมือนเดิมไหมครับพี่
ก็คล้ายๆกับช่วงเช้านี้นะครับก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับก็เมื่อวานนี้ขึ้นมาแรงวันนี้ก็เป็นภาพของการพักตัวนะแล้วก็ในส่วนของตอน
ครับ ครับ
3 ทุ่มคืนนี้บ้านเรานะก็ไปติดตามดูนะวันนี้ทาง
ครับ
คุณโดนัลด์ทรัมป์นะออกมาบอกว่า วันนี้จะมีการประกาศดีล กับประเทศใหญ่ๆประเทศหนึ่ง
อ๋อ ครับ
นะซึ่งสื่อเนี่ยเขามองว่าน่าจะเป็นประเทศอังกฤษ
ครับ
เป็นดีลเรื่องของการค้านี่แหละนะเขาบอกว่าเป็นการตกลงได้เป็นประเทศแรกเลยนะครับเดี๋ยว
ครับ
รอฟังนะครับคำแถลงของคุณโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงเย็นนี้นะครับอย่างไรตามดูตลาดแล้วไม่ได้ตอบรับเชิงบวกเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เราขึ้นมา30จุดชาวบ้านเขาไม่ขึ้นเลยแทบจะไม่ขึ้นเลยนะเมื่อวานนี้เราขึ้นมากันเยอะมากนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นภาพของการพักตัวนะครับก็อย่างที่ตอนเช้าเรียนไปนะว่าเราคงยึดตัวเส้นสองแนวเนี่ยเป็นแนวสำคัญ
ครับ
นะครับก็หลักๆเนี่ยจะอยู่ที่1190นะครับอย่าให้หลุดนะแต่ว่าถ้าจะมองเล่นเด้งระยะสั้นอาจจะไปดูแถว 1,200 ก็ได้
อืม
นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ย1190อย่าให้หลุด
ครับ
นะครับส่วนสมมุติว่าไม่หยุดนะไม่หลุดลงมาสมมุติว่าไม่หลุดนะครับเรามองเป็นการย่อลง เพื่อเด้งขึ้น
อืม
นะครับก็จะคล้ายๆกับรูปแบบนี้ ย่อลงปุ๊บเด้งขึ้นย่อลงเด้งขึ้น นะครับหรือว่าถ้าจะมองง่ายๆก็อาจจะมองเป็นภาพของตัว sideway up แบบนี้ก็ได้ นะมันก็จะเป็นลักษณะ ยก high ยก low ขึ้นไปแบบนี้ นะครับโดยรอบนี้เนี่ยก็ให้แนว ต้านเนาะไว้ที่111235ก่อน
ครับ
อันนี้เป็นแนวแรกก่อน นะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็ไปดูแถว 1,250 อีกที่หนึ่ง ครับผม
ก็น่าจะสำคัญ
ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน
ตอนนี้นะฮะจากที่เมื่อเช้าได้พูดคุยกันไป
ครับ
1,235 จุดนะฮะคือแนวต้านที่เซ็ตเนี่ยต้องสามารถผ่านไปให้ได้เพื่อที่จะไปต่อที่ 1,250 จุดนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังสามารถยืนเหนือเส้น
ครับ
EMA ได้อยู่นั่นเองนะพี่ๆนักลงทุนครับ นี่ก็คือแนวโน้มนะฮะโดยรวมของเซ็ตนั่นเองเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ก็เลยตามที่เราได้เห็นกันนะครับเมื่อเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ขอเวลาพักผ่อนกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันถัดไปในวันพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้านะฮะสำหรับตัวเซ็ตเราไปในเรื่องของตัว
ครับ
TFEX กันต่อเลยไหมครับพี่กัสครับ
ก็ที่เฟดก็คงจะเป็นมุมมองเดิมจากช่วงเช้าเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับก็ภาพรวมก็ยัง
ครับ
เป็นแนวโน้มขึ้นด้วยนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าดีกว่าเซ็ตด้วยซ้ำนะเพราะว่าตัว
ครับ ครับ
เส้นค่าเฉลี่ย10วันเนี่ยมันตัด50วันขึ้นมา
อ่า
นะเป็น golden cross นี้มันดีกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้น
ครับ
ก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับว่าการย่อยังมองเป็นภาพ
อืม
เปิดรอง
ครับ
นะครับโดยรอบนี้เนี่ยก็ให้เป้านะครับในการดีดตัวขึ้นประมาณ800
อ๋อ
ประมาณ800โซน800
ครับ
นะครับส่วนถ้าหลุด777เนาะช่วงเช้านี้มีบอกไว้เนี่ยนะฮะ โลเดิม ช่วงเนี้ย
ครับ
แล้วก็สบานแถวเส้น10วันด้วย777นะอันนี้ก็เป็นแนวคัดลอสออกไปก่อน
ครับ 777นะฮะฝั่งรอง
จำง่าย
ครับจำง่ายดีเนี่ย ถัดไปครับพี่กัสครับทองคำไหมฮะ
ทองคำก็ยังอยู่หน้ารองนะครับ แม้ว่าช่วงบ่ายจะมีการย่อลงมานะครับแต่ว่าก็ให้นักลงทุนดูนะครับว่ามัน
ครับ
ยืนตรงบริเวณเส้น10วันได้ไหมนะฮะ
ครับ
เนี่ยนะฮะ3360เลยตอนเช้าที่บอกไว้เลยนะฮะเป๊ะเลย
อืม
ยืนตรงนี้ได้นะยังมองย่อลงแต่ถ้ายืนตรงนี้ไม่ได้หลุดตรงนี้ลงมาแนะนำว่าให้ใครที่มี position ฝั่งรองแนะนำให้ปิด
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะสวิตช์เปลี่ยนเป็นฝั่ง short
ครับ
นะครับเราก็ไปดู ปิดนะฮะบริเวณสัก ประมาณแถวแถว 3,300 นะประมาณนี้ก่อน
โอเคครับผม 3,300นะฮะ
ครับก็จะประมาณสัก60จุด60เหรียญ
ครับ โอเคครับผมมานี่ก็เป็นทาง ฝั่งทองคำนะครับ เมื่อช่วงเช้าพี่กัดก็มีแนะนำหุ้นตัว
ตัวถูก
True
ใช่แต่ว่าราคานี่ต้องบอกว่าลงมาเนาะ
ครับ
ลงมา นะฮะก็ตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะก็ยังเหมือนเดิมแหละเมื่อเช้านี้ก็อธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุ้นกันนะในเรื่องของงบ ว่าจะออกมาตามที่เราคาดการณ์กันไว้หรือเปล่า 3,500 นะครับ
ครับ
ส่วนสมมติทิศทางงบออกมาไม่ดีแบบที่คาดการณ์กันไว้นะครับให้นักลงทุนดูที่แนว12
ครับ
บาท หลุดตรงนี้แนะนำออกก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยตั้งสติกันอีกรอบนึงนะครับ
โอเคครับ12 บาทห้ามหลุดนั่นเองนะฮะ เป็นตัว True ขอ BDMS อีกตัวหนึ่งละกันนะ
BMS ก็ ต้องบอกตัวนี้ส่งถึงฝั่งแล้วนะวันนี้ไม่ได้มาแนะนำเพิ่มแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าเรา แนะนำมาโหเรียกว่านานมากๆนะฮะตั้งแต่22 23ขึ้นมาตรงเนี้ยเนาะก็ให้ถือมาตลอด ก็ตรงนี้เนี่ยให้ดูแนวต้านประมาณโซน25
ครับ
นะครับใครอยาก take profit อะไรก็ดูใกล้ๆแนวนี้
ห้ามหลุดเท่าไหร่ฮะ
ก็ถ้าจะถือต่อไม่ควรหลุด24
อืม เท่ากับว่าถ้าใครอยากจะขายนะครับสามารถ
น่ากิน
ขายได้หรือถ้าใครอยากรอดูให้ดูที่25 บาทแต่ห้ามหลุด24ถ้าหลุดก็คือให้
ครับ ล็อกกำไรก่อน
กำไรออกไป โอเคนี่ก็คือภาพรวมนะฮะที่พี่การจะเอามาฝากในวันนี้นะฮะหุ้นแนะนำก็คือมีตัว True นะฮะที่พูดคุยกันไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับซึ่งก็ต้องติดตามในเรื่องของตัวงบด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัว target price ที่เมื่อช่วงเช้าได้พูดคุยกันไปรวมถึงตัว BDMS นะที่พูดกันไปเมื่อกี้นะครับพี่ๆนักลงทุนครับว่าถ้าใครอยากเข้าตอนนี้ไม่ทันแล้วนะ ห้ามแล้วนะแต่ใครที่มีของอยู่นะครับแล้วแต่ท่านเลยอยากถือได้แต่ต้องมีจุด stop loss จุด take profit ใครอยากปล่อยของก็ปล่อยได้เลยนะฮะซึ่งทางพี่กัตเนี่ยแนะนำกันมาเนี่ย2 เดือนแล้วในเรื่องของตัว BDMS นี้นะฮะ อ่ะ ก็เป็นตัวที่พี่กัตได้แนะนำไปนั่นเองพี่ๆนักลงทุนครับเมื่อเช้าเนี่ยก็มีพูดคุยกันเนาะพี่กันเนาะว่าถ้าใครเนี่ยอยากดูในเรื่องของตัวเทคนิคเนี่ยพี่กัตก็สอนดูในเรื่องของตัว RSI นะครับแล้วก็ MACD นะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากดูอะไรที่มันแบบว่า simple ที่สุดเลย
เฮ้ย แกอย่าบอกนะแกเอาน้ำร้อนไปลวกอ่ะ
ก็คือ EMA นะฮะ ซึ่ง EMA เนี่ยพี่กัตก็มีเส้น10
ใช่
วันกับเส้น 50 วันด้วย
จุ่มก็ไม่ได้จุ่มมันก็แตก เรียบร้อย
ครับผม
นะครับโอเค
นะ
ประมาณนี้ครับพี่กัสครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เอ้าก็ความร้อนเกิน
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พูดคุยกันต่อเนื่องทั้งวันนะครับกับพี่กัสจังคุณชัยยศ จิวางกูรจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนั่นเองนะฮะ